ARKNIGHTS。
และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย PowerPay บริการรับเติมเงิน เป็นบริการดีๆที่อยู่คู่วงการเกมมือถือมายาวนานนะครับ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับคนเล่นเกมมือถือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ PowerPay กลับมารับเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับ โดยเฉพาะเกม Arknights เซิร์ฟญี่ปุ่น Azur Lane เซิร์ฟญี่ปุ่น Blue Archive ก็รับนะครับ แต่ต้องเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ แล้วก็อุมะมูซูเมะ Fate Go และก็เกมอื่นๆสอบถามได้นะครับ
<laughs> 私はこの一曲を待っていた。さて、ご依頼の通りブツを持ってきたはいいが、どうもきな臭いね。どいつもこいつも奥歯に物が挟まったように本音を言いやしない。ARKNIGHTS、昇進種。まあ、人の心を読むのは得意なんですけどね。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม ARKnights นะครับ คลิปนี้เป็นเนื้อเรื่องส่วนตัวของอาจารย์ลีนะครับ หรือก็คือ Mr. Lee นั่นเอง
リー探偵事務所へようこそ。ご依頼、承り。あれ、誰かと思えば、ドクターでしたか。
จริงๆเคยทำไว้คลิปหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเพียงแค่เรื่องทั่วไป เนื้อเรื่องในวันนี้นะครับจะมาจากโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับและวันนี้แปลจากโปรไฟล์ภาษาจีนนะครับ ถ้าจะเทียบความแม่นนะครับ มันก็จะน้อยกว่าแปลภาษาอังกฤษของทาง global ไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะเกิดความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ และก่อนจะเริ่มเนี่ยขออีกหนึ่งเรื่องก็คือสำหรับคนที่รอเนื้อเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ตามที่เคยสัญญาไว้จะทำให้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เร็วนักก็จะทยอยทำให้เรื่อยๆแล้วกัน ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัวละครกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนักสืบลีเนี่ยใครที่ติดตามช่องนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะ ก็อาจจะขาดไปบ้างนะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งก็คงจะต้องครบแหละ อันนี้เป็นกลุ่มที่พี่ยอมรับนะครับว่าเป็นกลุ่มที่พี่รักที่สุดนะฮะ จริงๆก็ไม่น้อยไปกว่ากลุ่ม Abyssal Hunter นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีคนแย้งอ่ะ อ้าวแล้วกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ล่ะ ก็รักหมดแหละ <laughs> แต่จะมากน้อยเนี่ยพี่ว่ามันต้องแล้วแต่บทแล้วแต่การออกแบบนะครับ อย่างนั้นวันนี้เรามาเริ่มรู้ลึกเกี่ยวกับอาจารย์ลีแล้วกันนะครับ ของวันนี้เป็นโปรไฟล์นะครับ ส่วนเรื่องทฤษฎีเนี่ยพี่ว่าเอาไว้อีกคลิปหนึ่งอาจจะรวมไว้กับรีวิวนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ว่าด้วยเรื่องสำนักงานนักสืบลีนะแม้ดูภายนอกเนี่ยหน่วยงานนี้จะรับงานนักสืบนะครับก็เหมือนชื่อสำนักเนี่ยแต่ในทางกลับกันนะครับที่นี่ยังยินดีรับทุกภารกิจมันก็จะคล้ายๆกับสารพัดรับจ้างจากการ์ตูนเรื่องกินทมะนะฮะ ซึ่งจากชื่อสำนักเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอาจารย์ลีเนี่ยเป็นเจ้าของสำนักงานแล้วก็จะมีพนักงานอีก3คนที่เรารู้จักกันนะครับก็มีอาคุงไวฟุแล้วก็ฮัง และจากเรื่องราวที่เราได้ทราบมานะครับหลังจากเกิดวิกฤตเชอร์โนบล็อกขึ้นเนี่ยทางโรดไอแลนด์ได้เข้ามาที่หลงเหมินแล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทของแก๊งอันธพาลที่นี่นะครับและในเหตุการณ์นี้ในท้ายที่สุดพ่อค้าปาเจียแล้วก็ราชาหนูได้ทำการแนะนำสำนักงานนักสืบลีให้ทางโรดไอแลนด์รู้จักนะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายนี้ก็เพิ่มระดับความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ และก็พอมาถึงวันนี้เราก็จะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์ลีมากขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรม Invitation to Wine คำเชื้อเชิญล่ำสุราหรือชอบเรียกว่ากิจกรรมของหลิงเนี่ยนะฮะครั้งนี้อาจารย์ลีจะมีบทเยอะมากนะครับก็คือเป็นตัวเอกเลยเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องเลยนะครับคือถ้าฟังพี่ในวันนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ถ้าน้องไปอ่านเนื้อเรื่องต่อเนี่ยเชื่อว่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าวันนี้พี่จะปูพื้นของอาจารย์ลีไปด้วยเลย ก่อนที่จะเริ่มนะครับลักษณะของเอกสารโปรไฟล์เนี่ยมันจะเป็นการเขียนของฝ่ายโรดไอแลนด์นะครับหรือก็คือการวิเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ซึ่งมันจะรวมหลายอย่างมากเช่นจากฝ่าย HR จากฝ่ายภาคสนามจากเจ้าหน้าที่การแพทย์นะครับและบางทีก็จะเป็นจากด็อกเตอร์จากบุคคลต่างๆจากบุคคลใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งใบแรกเนี่ยก็คือเอกสารสมัครงานนะครับซึ่งสำหรับอาจารย์ลีเนี่ยพี่ว่าไม่ใช่เอกสารสมัครงานอ่ะมันต้องเป็นอะไรอย่างอื่นนะแบบการร่วมงานกันแต่ถือซะว่าเป็นขั้นตอนของโรดไอแลนด์เขานะครับ ดูเป็นคนไม่มีอะไรทำจริงๆนะแต่อย่างน้อยก็ให้เขาทำอาหารก็ได้เป็นนักสืบเอกชนของหลงเหมินชื่อจริงนะครับที่เขาใช้นะว่าเหล่าลีซึ่งแปลว่าปลาคราฟเก่าน่าจะหมายถึงปลาคราฟโบราณนะบอกว่าถ้าเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็สามารถขอความช่วยเหลือของอาจารย์ลีได้ เอกสารทางการแพทย์เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Mr. Lee ไม่ได้ติดเชื้ออะไรนะครับ ส่วนโทเค็นนะครับพวกอุปกรณ์สำคัญเนี่ยสำหรับอาจารย์ลีเป็นจี้หยกรูปวงแหวนนะครับที่รูปทรงเรียบง่าย เขาระบุไว้ว่าไม่สามารถวัดมูลค่าของมันได้นะครับก็ไม่สามารถตีราคาได้แล้วแหละข้อมูลอื่นๆนะครับก็ใช้ code name ว่าลีนั่นแหละเมื่ออ่านโปรไฟล์อื่นๆจะรู้ว่าเป็นสกุลนะครับสกุลลีซึ่งมีความหมายว่าปลาคราฟนะครับดังนั้นหากดูเผ่าก็คือเผ่ามังกรถ้าปลาคราฟจะกลายเป็นมังกรมันจะอ้างอิงได้อยู่ ตำนานหนึ่งตำนานนั้นชื่อว่าปลาคราฟไต่สวรรค์แล้วก็กลายเป็นมังกรเมื่อไปถึงประตูมังกรนะครับสักวันหนึ่งพี่จะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับส่วนอื่นๆนะครับบ้านเกิดอยู่ที่เหยียนเกิดวันที่ 25 ตุลาคม สูง 193 เซนติเมตรนะครับสูงมากๆและประสบการณ์ต่อสู้นะครับอ้างนะครับว่าไม่มีประสบการณ์ต่อสู้ซึ่งโม้แน่นอน ทีนี้มาดูโปรไฟล์ฉบับแรกกันชายวัยกลางคนที่ดูภายนอกเนี่ยบุคลิกจะดูสบายๆนะอันนี้ทางโรดไอแลนด์เขามองอย่างนั้นนะครับมีอาชีพเป็นนักสืบเอกชนโดยมีทักษะพื้นฐานเช่นการติดตามการพรางตัวการเจรจาต่อรองรวมถึงการใช้เหตุและผลทั้งหมดที่กล่าวมานี้นักสืบลีล้วนทำได้ดีเยี่ยมทั้งหมดนะครับแต่ว่าทักษะที่ใช้บ่อยที่สุดของนักสืบลีกลับกลายเป็นการชงชาและการทำอาหาร <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวอีกสักพักจะมีเฉลยนะครับหลายๆคนที่อยู่ใกล้ตัวอาจารย์ลีให้ความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับเขาจะมีอะไรบางอย่างนะครับเป็นบรรยากาศที่เวลาอยู่ใกล้ๆตัวเขาเนี่ยมันจะให้คุณรู้สึกเหมือนสูญเสียแรงจูงใจสูญเสียความตั้งใจหลายๆอย่างนะครับคล้ายๆกับจะเบื่อเซ็งๆหน่ายๆอะไรประมาณนี้มั้ง จากทั้งหมดนี้พอจะสรุปได้ว่าอาจารย์ลีเนี่ยเป็นนักสืบที่มีทักษะนักสืบโอเคใช้ได้เลยยอดเยี่ยมเลยแต่กลับเป็นว่าทักษะที่ใช้บ่อยที่สุดก็กลายเป็นชงชากับทำอาหารรวมถึงบรรยากาศของอาจารย์ลีรอบตัวเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสบายๆชิลๆแล้วคนที่อยู่ใกล้ๆอาจารย์ลีจะรู้สึก <laughs> เหมือนสูญเสียพลังอะไรบางอย่างไปตาลุงนี้มีออร่าอันแปลกประหลาดนะครับซึ่งเดี๋ยวพอเล่าไปเรื่อยก็อ๋อจะเก็ตนะครับ อาจารย์ลีจะมาที่โรดไอแลนด์เนี่ยนานๆครั้งนะครับเพื่อมาเยี่ยมเยียนเด็กๆทั้ง3คนของเขานะครับอาร์คไวฟูฮังก็คงจะไม่ไว้ใจเพราะไอตัวร้ายเนี่ย <laughs> ก็คืออาร์ค ตัวนี้ต้องโฟกัสให้หนักๆนะฮะอาจจะเป็นห่วงว่าไอ้แก๊งพวกนี้มันจะมาทำอาละวาดอะไรในโรดไอแลนด์หรือเปล่านะครับ เมื่ออาจารย์ลีมอบหมายงานให้กับเด็กๆของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะแวะเวียนไปที่แผนกอุตสาหกรรมอาหารซึ่งที่นั่นเนี่ยฮังก็ทำงานเป็นพ่อครัวอยู่นะครับคนที่โรงอาหารนี้รู้จักฝีมือของฮังดีอยู่แล้วนะครับว่าหากเป็นเรื่องอาหารท้องถิ่นของหลงเหมินเนี่ยที่นี่ไม่มีใครสู้ฮังได้นะครับเพราะว่าทำอร่อยมากซึ่งฝีมือการทำอาหารของฮังเนี่ยมันเป็นการสั่งสอนเพียงเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์ลีที่สอนให้ฮังทำอาหารเป็นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับอาจารย์ลีน่าจะขี้เกียจทำให้กับไวฟูกับอาร์กอะเพราะว่าจะต้องทำทุกมื้อเนี่ยโอ้ขี้เกียจตายเลยเฮ้ยสอนทำอาหารให้ฮังดีกว่าทีนี้เนี่ยกลับบ้านมาคงจะมีโต๊ะกับข้าวก็คงจะเต็มเลยอ่ะก็สบายหลายอย่าง <laughs> <laughs> คิดแบบนั้น และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทุกคนที่แผนกโรงอาหารของโรดไอแลนด์เนี่ยต่างรอคอยอาจารย์ลี อาจารย์ลีถือว่าเป็นตำนานของที่นี่นะครับ ทุกคนเนี่ยรอชมฝีมือการทำอาหารของอาจารย์ลี เมื่อเวลานั้นมาถึงเนี่ยคำพูดนี้จะไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงเลย โรงอาหารของโรดไอแลนด์ในมื้อนั้นนะครับจัดเดือดมาก เรียกว่ามื้อนั้นนี่โรงอาหารแตกอะ <laughs> ทั้งหมดนี่คือพยายามจะบรรยายว่าอาจารย์ลีทำอาหารเก่งโคตรๆแต่ติดตรงที่ว่าเป็นคนขี้เกียจแล้วก็นานๆมาที่โรดไอแลนด์ทีบางทีมาโรดไอแลนด์ก็คงไม่ทำด้วยนะก็แล้วแต่ใจแล้วแต่อารมณ์อะไรเงี้ยวันไหนที่อาจารย์ลีเข้าครัวทีก็ใครที่ได้กินวันนั้นนะใครที่ได้รู้เรื่องวันนั้นนะก็ถือว่าโชคดีสุดๆนะครับก็อาจจะหมดเร็วด้วย อดก็คืออดเลย คนในแผนกอุตสาหกรรมอาหารหรือโรงอาหารเนี่ยก็เลยสงสัยนะครับว่าไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไม อาจารย์ลีไปเปิดสำนักงานนักสืบแทนที่จะไปเปิดร้านอาหาร <laughs> ถ้าเปิดร้านอาหารนี่รวยไปแล้วอ่ะก็เลยสงสัยไปอีกว่าสงสัยจะโกรธเงินหลงเหมินไม่อยากจะมีเยอะไม่อยากจะรวยอะไรประมาณนี้นะ
みんな富や名誉に血眼ですがね。勝った負けたの果てに大往生できる人はどれほどいるんでしょうかね。平凡な日々を送ることすらもう贅沢な願いになっちまいました。ああ、こんな話はやめときましょう。つまみをこしらえてきますんで、ちょっと待っててくださいね。一杯やりましょうよ、ドクター。
โปรไฟล์ฉบับที่2นะครับ ไม่ว่าอาจารย์ลีดูเหมือนจะไม่มีวันจริงจังกับเรื่องอะไรเลยแต่ว่าในสายงานนักสืบแล้วเนี่ยอาจารย์ลีต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็บทสนทนาหนึ่งของอาจารย์ลีที่เคยแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยบอกว่าที่เห็นแกนั่งดื่มชาชิลๆนั่งเหมือนชมการแสดงระหว่างที่แก๊งอันธพาลกำลังทะเลาะวิวาทกันขว้างตีโต๊ะเตอะพังยิงกันเปี้ยงป้างอย่างเงี้ย คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ อาจารย์ลีก็หัวเราะนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่การนั่งดูเอาสนุกนะถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองแก๊งกำลังทะเลาะกันแถวหน้าที่กำลังตบตีกันน่ะไอ้พวกนั้นน่ะน้องใหม่ มันก็คงจะเข้าแก๊งนี้มาได้ไม่นาน แล้วไอ้คนด้านหลังที่คอยเหมือนคุมทัพอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้คนนี้แหละน่าจะมีตำแหน่งสำคัญอะไรบางอย่างของแก๊ง แล้วไอ้คนที่พูดมากๆอยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นพวกสมาชิกเก่าที่หมดความสำคัญของแก๊งไปแล้วหมดบทบาทไปแล้วจริงๆแล้วอาจารย์ลีกำลังนั่งวิเคราะห์อยู่นะครับให้จินตนาการว่าเป็นโรงเตี๊ยมแล้วกัน แล้วก็กำลังตบตีกันแบบโรงเตี๊ยมกำลังจะแตกนะครับแต่ว่าอาจารย์ลีกำลังนั่งดื่มชาชิวๆทำตัวเหมือนไร้ตัวตนไร้ออร่าจิตสังหารไม่ว่าฝ่ายไหนเห็นน่ะก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งหรอกเสียเวลาก็เลยได้นั่งดื่มชาชิวๆโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์ลียังเสริมอีกนะครับบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าแก๊งไหนมันทำธุรกิจอะไรอยู่ก็เพียงแค่ไปเยี่ยมโดยที่ไม่ต้องบอกล่วงหน้า ไปจ้าเอ๋มันเลยทีนี้ก็จะได้เห็นอะไรบางอย่างที่พอจะเข้าใจว่าแก๊งนั้นมันค้าอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็ทำได้เฉพาะอาจารย์ลีเท่านั้นแหละเพราะอาจารย์ลีเนี่ยเป็นที่รู้จักของทุกฝ่ายฝ่ายไหนก็รู้สึกว่าเป็นมิตรหมดลองเปลี่ยนคนแล้วไปทำอย่างนี้ดิเอาเฉินไปดิ <laughs> มันจะคล้ายๆกับตำรวจบุกจับอ่ะแล้วก็ไม่รู้หรอกมันต้องมีเรื่องแน่นอนอ่ะถ้าเฉินบุกเข้าไปนี่ก็ <laughs> ตึกนั่นก็แตก <laughs> อาจารย์ลีก็ได้เสริมนะครับบอกว่าทักษะของนักสืบเอกชนน่ะอันนั้นมันเป็นเบอร์รองมันเป็นอันดับ2แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ได้เห็นผู้คนดูออกและก็ดูเป็นเอาว่าดูคนเป็นดูบรรยากาศเป็นอันนี้เป็นทักษะที่อาจารย์ลีบอกว่าสำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ลีไม่อายที่จะแบ่งปันประสบการณ์เลยตอนนี้นะครับน่าจะเมา <laughs> อาจารย์ลียังได้เสริมอีกว่างานนักสืบของอาจารย์เนี่ยขอเพียงแค่โลกสดใสและผู้คนต่างสามัคคีกันเนี่ยนี่ก็ดีที่สุดแล้วล้ำค่าที่สุดแล้วนะครับนี่คงจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของการที่แกมาทำนักสืบนะครับเพราะว่าไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามอ่ะก็คงจะมีทั้งถูกและผิดนะฮะขอให้เข้ากันได้แล้วกันมันคงจะไม่มีฝ่ายไหนหรอกที่ชั่วร้าย 100% เลยแบบดำปิดปีเลยไม่มีขาวไม่มีใสเลยหรือมันจะมีฝ่ายไหนที่ขาวสะอาดใสปิ๊งจนไม่มีดำเลยสักจุดอย่างเงี้ยอาจารย์ลีบอกว่าโอ้ยพวกมึงก็อย่าตีกันแล้วกันอยู่กันให้ได้ประมาณนี้ พออาจารย์ลีโมเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าแล้วทักษะการต่อสู้ของอาจารย์ล่ะอาจารย์เชี่ยวชาญด้านไหนอาจารย์ลีก็บอกว่าชกมวยหรือกังฟูเนี่ยโหไม่เก่งเลยไม่ได้เรื่องสักอย่างตบตีไม่เป็นอ่อนแอ แต่ก็เป็นที่รู้ว่าอาจารย์ลีเนี่ยมีทักษะ Originium Art ที่ลึกลับแบบไม่มีที่มาที่ไปถึงอาจารย์ลีจะบอกว่าไม่เก่งทั้ง Originium Art ด้วยนะอาจารย์ลีก็ชอบบอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่เก่งมวยไม่เก่งกังฟูยังมีบอกว่าไม่เก่งเรื่อง Originium Art ด้วยไม่รู้เรื่องเลยพอมีใครถามเรื่องทักษะการต่อสู้กับอาจารย์ลีเนี่ยก็จะปฏิเสธพลวันเลยว่าไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งคือถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะคำที่หลุดออกมาจากปากแกก็จะเป็นเรื่องไร้สาระอีกเรื่องหนึ่งอยู่ดีอะขี้โม้โกหก แต่ก็มีเรื่องเล่าอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ภาคสนามของโรดไอแลนด์เนี่ยเกิดขัดแย้งกับแก๊งอันธพาลของหลงเหมินขึ้นเหตุการณ์นั้นอยู่กับอาจารย์ลีพอดีอาจารย์ลีก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าอพยพไปก่อนสัก2ช่วงตึกไปให้พ้นจากการไล่ล่าของอันธพาลกว่า30คนเนี่ยแล้วอาจารย์ลีจะอยู่ลังท้ายให้ขณะที่กำลังอพยพกันอยู่เนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยพอรับสายตาอาจารย์ลีกับไอ้แก๊ง30คนนั้นนะ ก็เกิดเสียงระเบิดดังตามมานะครับโอ้มอาจารย์ลีก็เดินออกมาจากควันอาจารย์ลีไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับแต่สังเกตที่ผมเนี่ยก็จะ ยุ่งเหยิงนิดหน่อย <laughs> พอจินตนาการได้ว่าไอ้30คนนั้นแม่งไม่รอดแน่ เรื่องราวทักษะการต่อสู้ของอาจารย์ลีก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันของเจ้าหน้าที่โรดไอแลนด์นะครับก็คือไม่มีใครได้เห็นชัดๆเลยอ่ะแต่ก็รู้อ่ะว่าแกปกปิดอ่ะแกไม่อยากให้รู้อ่ะก็เชื่อได้ว่าแกแข็งแกร่งอ่ะ เอาไว้เราไปจับผิดแกในเกมแล้วกันแกก็จะมีท่วงท่าลีลาเหมือนหมอผีจีนใช่ไหมเอาไว้เราไปนั่งวิเคราะห์กันนะว่าแกใช้ศาสตร์อะไรนะครับ
兵路にて相合えば勇あるものかつ。とは限らないんだな、これが。あなたならきっとうまくって、ちょっと、俺が出るんですか？よしよし、安心してちょうだい。俺がいるでしょう。
โปรไฟล์ที่ 3 ความสัมพันธ์ระหว่างสำนักงานนักสืบลีกับโรดไอแลนด์เนี่ยพัฒนาขึ้นมากอย่างน่าทึ่งนะครับ เอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างเชื่อใจกัน และที่นครหลงเหมินสำนักงานนักสืบลีกับสำนักงานของโรดไอแลนด์ที่ประจำอยู่ที่หลงเหมินเนี่ยอยู่ไม่ห่างกันนะจะห่างกันก็ประมาณไม่กี่ช่วงตึก เป็นที่ทราบกันนะครับสำนักงานนักสืบลีอยู่ในเขตสีเทาสีดำโซนมืดของหลงเหมินซึ่งจะเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อ และเต็มไปด้วยการทะเลาะกันของชาวแก๊งอันธพาลนะครับร้านลูกชิ้นปลาของเจียก็อยู่แถวๆนี้แหละ ซึ่งโซนแบบนี้ในหลงเหมินคนที่คุมอยู่ลับๆนะครับก็คือราชาหนูและคิง และคนที่คุมหลงเหมินจริงๆเนี่ยก็คือเว่ยเหยียนวูนั่นคือแบบทางการ แล้วเว่ยเหยียนวูก็คุมหน่วยรักษาความปลอดภัยของหลงเหมินนะครับสำนักงานตำรวจ ตัวแทนก็คือเฉินและโฮชิกุมะสำนักงานนักสืบลีนี่แหละที่เข้าได้กับทุกฝ่ายจริงๆนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนก็ happy หมดเมื่อได้คุยกับอาจารย์ลีนะฮะ ทีนี้โรดไอแลนด์ได้มาใช้บริการของสำนักงานนักสืบลีเนี่ยทีนี้การทำงานในหลงเหมินก็ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกเขตสีเทาสีดำที่ปกติแล้วมันดูแลยากอ่ะพอได้อาจารย์ลีคอยชี้แนะเนี่ยฝ่ายการแพทย์ภาคสนามเนี่ยก็ลงพื้นที่ได้สบายเลยว่าจะไปรักษาผู้ติดเชื้อตรงไหนตรงไหนเนี่ยซึ่งทีแรกปัญหาผู้ติดเชื้อในหลงเหมินนี่เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับแต่พอโรดไอแลนด์เข้าไปจัดการแล้วได้อาจารย์ลีคอยช่วยเนี่ยปัญหาผู้ติดเชื้อก็จะเบาบางลงทีนี้นครหลงเหมินก็สบายขึ้นเยอะเลยครับแต่ละฝ่ายก็อยู่กันอย่างเป็นมิตรสบายไม่มีเรื่องร้อนที่จะต้องทะเลาะกันตลอดเวลาทีนี้โรดไอแลนด์ก็เชื่อใจอาจารย์ลีค่อนข้างมากนะครับ อาจารย์ลีก็เชื่อใจโรดไอแลนด์ด้วย แล้วก็เป็นที่ลือกันนะครับว่าไม่มีเรื่องใดในนครหลงเหมินเนี่ยที่อาจารย์ลีไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่อาจารย์ลีจะบอกให้กับโรดไอแลนด์รู้นะ อาจารย์ลีเนี่ยเป็นบริษัทนักสืบเอกชนที่รับทั้งงานขาวและงานดำโดยที่ไม่ได้แบ่งฝ่ายไหนนะครับอาจารย์ลีนี่เป็นกลางกับทุกฝ่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาสุดๆจะทำเฉพาะงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาได้รับว่าจ้างมาแล้วจะไม่ทำการแทรกแซงอะไรนอกเหนือไปกว่านั้นและความยากก็อยู่ที่ตรงนี้แหละความยากอยู่ที่การเป็นกลางกับทุกฝ่ายนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับพอถึงจุดนี้พี่เริ่มจะเข้าใจโลโก้ของอาจารย์ลีแล้วที่มันเป็นเหมือนตัวอักษรยึกยือยึกยือไขว้กันนะมีขาวและดำมันน่าจะมีความยุ่งเหยิงกันในลายเส้นนี้แต่สุดท้ายขาวและดำก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้อาจารย์ลีก็จะคงความเป็นกลางแบบนั้นนะครับ
いいですか？和をもって財を生ずですよ。いやいや、待ってください。去る者を追わずですよ。放っておきましょう。
มาถึงโปรไฟล์ที่4นะครับสกุลลีสกุลนี้เป็นสกุลที่พิเศษมากเป็นที่รู้กันว่าสกุลนี้เป็นสกุลพ่อค้าที่มีชื่อเสียงมากในชนบทของเหยินซึ่งถ้าดูจากชื่อสกุลนี้แล้วเนี่ยเหมือนว่าอาจารย์ลีจะจงใจไม่ได้ปิดบังตัวตนเกี่ยวกับสกุลนะครับคือถ้าหากใช่เนี่ยอาจารย์ลีก็ต้องเป็นตระกูลพ่อค้าที่ร่ำรวยอยู่ที่เหยินแต่ว่าทำไมถึงได้ยอมย้ายมาที่หลงเหมินมาตัวคนเดียวเนี่ยมาเริ่มต้นชีวิตศูนย์ที่นี่เจ้าหน้าที่ก็วิเคราะห์ว่ามันแปลกมากเลยนะคนปกติเนี่ยเวลามีปัญหาครอบครัวเนี่ยมักจะเปลี่ยนชื่อและสกุลแต่สำหรับบางคนทำไมเลือกที่จะเก็บชื่อสกุลแต่ว่าซ่อนชื่อจริงเอาไว้ ตรงนี้ชัดเจนว่าอาจารย์ลีเนี่ยมีปมบ้านเกิดว่าทำไมถึงย้ายจากเหยินมาที่หลงเหมินก็ให้ไปขุดเพิ่มเติมกัน
ここの、この項目なんですが、左から3行目が間違ってたんで、ついでに直しときました。お礼は結構ですからね。手慣れて見えますか？ <laughs> またまたそんな。事務所の案件以外じゃ、こんな少額の精算なんて初めてですよ。昔はもっと、おーっと、話がそれちまいました。どうか、お気になさらず。
เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรดไอแลนด์เนี่ยได้ทำการสรุปข้อมูล ก็ถึงได้รู้ว่าเรื่องราวในอดีตของอาจารย์ลีหรือเรื่องในอนาคตต่อไปที่เขาจะทำเนี่ย ไม่ชัดเจนสักอย่างเลยแต่เรื่องที่ดูจะชัดเจนหน่อยก็คือเรื่องความสามารถของอาจารย์ลีเนี่ยก็พอจะพิสูจน์ได้ในหลายๆโอกาสที่ผ่านมาและเรื่องที่ดูจะแน่นอนที่สุดเลยก็คือเรื่องความขี้เกียจของอาจารย์ลีเนี่ย ชัดเจนมากๆเรียกได้ว่าเป็นตัวขี้เกียจที่เคลื่อนที่ได้เลยก็ได้มีหลายๆเรื่องเลยที่อยู่รอบตัวที่รอให้อาจารย์ลีเนี่ยทำอยู่แต่ว่าอาจารย์ลีเนี่ยก็ขี้เกียจมากจนแบบไม่ทำ <laughs> ในโลกความเป็นจริงเนี่ยมีผู้คนมากมายที่หลบหนีจากความเป็นจริงแล้วก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าอาจารย์ลีนี่ค่อนข้างจะไม่ใช่อ่ะแตกต่างออกไปเรื่องงานนักสืบของอาจารย์ลีเนี่ยไม่เคยละเลยนะสุดท้ายเขาก็ทำได้สำเร็จตลอดเลย
早めに休むに越したことないですよ。夜更かしで体をやっちまったら、もったいないでしょう。
รวมไปถึงเหล่าเด็กๆของเขาเนี่ยอาจารย์ลีเนี่ยคือทำดีที่สุดเลยแม้จะขี้เกียจให้ตายยังไงนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของเด็กๆของเขาอ่ะ3คนนั้นน่ะอาจารย์ลีจะพยายามให้ดีที่สุดถึงสุดท้ายพอดูแลไอ้3ตัวนั้นเสร็จอ่ะก็จะมาบ่นกับด็อกต้าเป็นประจำสม่ำเสมอเลยว่าโอ้โหไม่ไหวเลยเด็กผมเนี่ย <laughs> ผมเหนื่อยเหลือเกินแต่ก็ด้วยเรื่องนี้แหละทั้งในมุมลับและก็มุมแจ้งต่อหน้าก็ด้วยอ่ะไอ้3ตัวนั้นก็พูดถึงอาจารย์ลีประจำหากต้องพูดถึงอาจารย์ลีมุมดีไม่มีเลยทั้งขี้เกียจทั้งขี้เมา <laughs> งานการไม่เคยทำดองตลอดงานบ้านไม่เคยช่วย <laughs> ถึงไม่ว่าฝ่ายไหนจะพูดถึงกันแบบเสียหายๆนะ แต่สุดท้ายอะทั้งหมดอะต่างก็เชื่อใจกันอย่างไร้เงื่อนไขครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าครอบครัวไหมเวลาเจอหน้ากันเนี่ยเบื่อแบบเหม็นขี้หน้าไม่อยากเห็นเลยอะ แต่ในลึกๆเนี่ยผูกพันแบบขาดไม่ได้อะ ถ้าขาดกันขึ้นมานี่ก็ เศร้า แล้วก็เป็นดั่งคำที่คนที่ใกล้ตัวอาจารย์ลีให้การมาว่า เวลาเราอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ลีเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าไอ้ตาลุงนี้มันอะไรกันวะน่างุนงินจังเลยน่ารำคาญอ่ะลุงลัง แต่ความอบอุ่นใจที่เขามอบไปกับทุกคนที่อยู่รอบข้างนั่นน่ะโอ้มันช่างเหลือล้นเหลือเกิน <laughs> ถึงมันจะดูลุงลังให้ตายยังไงแต่ว่าเฮ้ยลุงนี่มันอบอุ่นอ่ะมันอยู่แล้วมันสบายใจอ่ะเรียกได้ว่ามันเป็นออร่าอันแสนแปลกประหลาด ที่ออกมารอบตัวคนรอบตัวจะสัมผัสได้ว่ามันเป็นออร่าที่แปลกประหลาดมากๆซึ่งตอนต้นบอกว่านะก็จะรู้สึกแบบ ขาดแรงบันดาลใจ
ホームサービス。
และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ทางเรารู้ แต่หากจะให้มองเรื่องราวอื่นๆนะให้มองผ่านบุคคลอื่น เด็กวัยรุ่นที่แสนล่าเริงแบบผิดปกติอ่ะเข้าขั้นบ้า <laughs> ที่ดูไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่เมื่อกลับสู่ตลาดหลังจากอุดมคติของเขาเนี่ยได้แตกสลายจากสังคมอันโหดร้ายสายตาและบทสนทนาเล็กน้อยของอาจารย์ลีก็พอจะเยียวยาจิตใจเขาได้ เด็กสาวที่ถูกพ่อที่ขี้สงสัยต่อโลกและมุ่งหน้าออกไปตามหาคำตอบด้วยตัวเองและได้ทิ้งเด็กสาวไว้กับเพื่อนเก่าอย่างอาจารย์ลีอาลีก็พอจะเติมเต็มความอบอุ่นให้กับใจของเธอได้บ้างไม่มากก็น้อย และชายหนุ่มวัยกลางคนผู้แสนดีต่อโลกแต่นั่นกลับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้โลกแสนโหดร้ายเนี่ยทำร้ายจิตใจเขาจนไม่เหลืออะไรเลยทั้งงานทั้งที่ซุกหัวนอนณจุดนั้นเนี่ยความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆของอาจารย์ลีที่มอบงานและบ้านให้เนี่ยก็ดูจะเป็นสิ่งที่วิเศษสุดดั่งกับชีวิตใหม่ของชายหนุ่มคนนั้นเลยเด็กชายเด็กหญิงชายวัยกลางคนและชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่งที่ทอดทิ้งดินแดนบ้านเกิดแล้วหนีมายังอีกดินแดนหนึ่งอย่างโดดเดี่ยวเนี่ย ไม่ว่าจะมองจากฝ่ายไหนมุมไหนก็จะเห็นเลยว่าก็ไม่ได้สมบูรณ์แต่ว่า4คนนี้รวมกันนี้ถือว่าสมบูรณ์ได้ไหมจะเรียกว่าครอบครัวได้ไหมครับ
ワイフと運があの野郎の面倒を見てくれてるんで、こっちは随分気楽なもんです。いやはやお恥ずかしい。ガキの子守は本来俺の仕事だっていうのに、結局こっちの方が世話になってんですよ。最近の若い奴らときたらしっかりしちゃって。ま、いいことなんでしょうけどね。
ทั้งหมดนี้ก็เพราะอาจารย์ลีคนนี้แหละอาจารย์ลีคนที่ภายนอกดูขี้เกียจดูบ้าบอดูเป็นตะลุงลุงลังเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรมักจะถือถ้วยน้ำชาขมๆเนี่ยแล้วก็ทำท่าสบายๆชิลๆหัวเราะเยาะคนอื่นที่กำลังเร่งรีบรีบร้อนอยู่เนี่ยแต่หากเมื่อใดก็ตามอาจารย์ลีได้เห็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเรื่องราวที่ซับซ้อนเรื่องราวต่างๆเนี่ย อาจารย์ลีผู้นี้จะชี้แนะแนะนำด้วยอารมณ์ขัน เมื่อนั้นคุณจะได้พบแสงสว่างจากเขา และในวันที่ด็อกเตอร์เนี่ยมอบเหรียญตราให้อาจารย์ลีนะครับอาจารย์ลีก็ได้บอกว่าความไว้วางใจของเรานั้นคือก้าวหน้าขึ้นใช่ไหมด็อกเตอร์การเรียนรู้ที่จะได้รับความไว้วางใจนี่ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรของนักสืบเช่นกัน และอาจารย์ลีก็มอบจี้หยกนะครับให้ด็อกเตอร์พร้อมกับรอยยิ้มที่จี้หยกเนี่ยมีข้อความที่ชวนให้คิดนะครับ ที่ด้านหน้าเขียนไว้ว่าแค่ต้องคิดว่ามันดีหรือว่าชั่วร้าย แต่พอพลิกขึ้นไปด้านหลังเนี่ยบอกว่าไม่ต้องถามว่ามันดีหรือเลวนี่น่าจะเป็นแก่นของอาจารย์ลีนะครับการออกแบบตัวละครนี้ ข้อความนี้น่าจะ เป็นใจความสำคัญนะลองเอาไปคิดดูนะครับว่ามันยังไงดีไม่ดีพี่อาจจะแปลผิดด้วยซ้ำนะครับดูข้อความจีนประกอบด้วยก็ได้ จบแล้วครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดจากโปรไฟล์ถ้าเราอยากทราบอะไรต่อเนี่ยสามารถไปดูเนื้อเรื่องของ อีเวนต์หลิงได้นะครับซึ่งตรงนู้นจะมีอีกเยอะเลยอะถ้าเก็บบทสนทนามาก็จะวิเคราะห์ได้อีกเพิ่มเติมนะครับหรือใครทราบอะไรมาแล้วก็อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็แนะนำกันได้เต็มที่นะครับแต่ก็เบาๆกับพี่หน่อยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้น้องๆอยากจะเปิดกาชาคุณลุงลี มากขึ้นนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ขอลาแล้วนะครับขอให้สนุกกับเกม ARKnights ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ